สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับช่องmoln 2003 นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับมีพระเครื่องมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับก็คือเหรียญนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะนำเหรียญรุ่นนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อผางนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ ออกวัดศรีษะละเลิงนั่นเอง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2515 นั่นเองครับ ซึ่งนะครับประวัติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในปีพ.ศ. 2515 นะครับ ทางคณะกรรมการวัดศรีสะละเลิงนะครับ ได้เข้ากราบนมัสการนะครับ และขออนุญาตหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ของวัดศรีสะละเลิง เพื่อทำการกุศลบำรุงเสนาสหะภายในวัดนะครับ ซึ่งนะครับหลวงพ่อผางเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ ก็ได้อนุญาตนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ ในการจัดสร้างเหรียญของหลวงพ่อผางเองนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ มีหลายฝ่ายนะครับ ช่วยกันทำให้ได้อนุญาตจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อผางได้อย่างสำเร็จลุล่วงนะครับ และมีการสร้างอย่างถูกต้องชัดเจน และจดทะเบียนรุ่นอย่างชัดเจนนะครับผมนะ ซึ่งนะครับในวันที่ 25 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2515 นะครับ ทางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ได้วางศิลาฤกษ์นะครับ เจดีย์กู่แก้วนะครับ และปลุกเสกวัตถุมงคลให้กับทางวัดศรีสารเลิง เป็นอันเสร็จพิธีมหามงคลนั่นเองครับ ซึ่งในวาระนี้นะครับ ที่ได้สร้างพระในปีพ.ศ. 2515 นะครับ นั้นนะครับจะมีการสร้างเฉพาะเหรียญ2พิมพ์ด้วยกันนะครับ2พิมพ์เท่านั้นนะครับ ก็คือพิมพ์หัวสูงและพิมพ์ธรรมดา พิมพ์หัวสูงจะมีตัวอักษรนูนใต้เข่าด้านขวามือคำว่าชจุดกนะครับ ซึ่งชจุดกนะครับ หรือว่าชกแทนชื่อโรงหล่อพระสมัยก่อนนะครับ ก็คือโรงหล่อชโลกุลพาณิชย์นะครับผมนะ ส่วนอีกพิมพ์นะครับ จะต่อโค้ดชจุดกนะครับ หรือว่าชกไว้ด้านหลังเหรียญไม่มีตัวอักษรนูนๆนะครับ ใต้เข่าด้านหลังนะครับ หรือจะมีบล็อก เขียนว่า 23 พ.ยเลข 2นะครับเลข 2นะครับหางจะยาวทั้ง2พิมพ์นะครับ มีการสร้างเนื้อพิเศษนะครับหรือว่าเนื้อเงินพิเศษจำนวนไม่มากนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับคนในสมัยนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามาทำบุญนะครับก็จะได้เหรียญนะครับไป1เหรียญนะครับซึ่งต้องทำบุญครบ30 บาทนั่นเอง นะครับ ซึ่งเหรียญของหลวงพ่อผางนะครับก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีประวัตินะครับ ของเหรียญรุ่นนี้สร้างอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง บอกได้นะครับว่าหลวงพ่อผางนี่เก่งในเรื่องของ แคล้วคลาดคงกระพันนะครับหรือว่า เรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับความแคล้วคลาดนั่นเองนะครับผมนะของหลวงพ่อผางนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ นะครับ ในประวัตินะครับก็จะมีแค่2พิมพ์นะครับแต่ว่าตอนปั๊มนะครับก็จะมี เกิด พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งขึ้นนะครับก็คือ พิมพ์พวงนะครับ จะมี3พิมพ์ด้วยกันนะครับของวัดศรีสารเริงนะครับก็คือจะมีหน้านี้นะครับนั่นก็คือหน้าเอียงแล้วก็จะมี หน้าตรงแล้วก็จะมีพิมพ์ พวงเกิดขึ้นนะครับพวงก็คืออะไร คือคำว่าพวงนะครับมีตรงนี้ฮะตรงคำว่าพวงเนี่ยจะมี
จุดใหญ่ๆตรงนี้ได้นะครับผมสังเกตดูได้ครับ
ซึ่ง เหรียญนี้พิเศษครับตอนที่ค้นหาข้อมูลนะครับปกติแล้วเนี่ยเหรียญต่างๆเนี่ยจะตอกโค้ดชก หรือโค้ดของโรงงานนะครับที่ทำพระนะครับแต่ว่าเหรียญนี้พิเศษครับเหรียญของผมที่ผมได้มาเนี่ยพิเศษก็คือไม่มีการตอกโค้ดชกเลย นะฮะ แต่ถามว่าเหรียญแท้ไหมแท้นะครับเพราะว่ามีความสวยงามวันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมนะ ซึ่ง บอกได้คำเดียวว่าเป็นพระที่สวยงามมากๆครับกับเหรียญนี้นะฮะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับของเหรียญหน้าเอียงนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีความคมชัดของเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อผาง คำว่าเหรียญหลวงพ่อผางเนี่ย จะเรียงสวยนะครับผมนะ แล้วก็จะเขียนว่าจิตตคุตโตนะครับ ของหลวงพ่อผางนะครับผมนะเป็นหลวงพ่อผางนั่งสมาธินะครับผมนะ อันนี้พิมพ์หน้าเอียงนะครับ ก็จะเป็นทองแดงอันนี้จะเป็นทองแดงรมดำนั่นเองนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อผางแต่ละรุ่นนะครับก็จะเป็นเหรียญเชือกนะครับหรือว่าเชือกเกลียวนะครับของเหรียญนะครับ ข้างล่างนะครับของเหรียญหลวงพ่อผางเนี่ยจะเขียนว่าวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมนะ เป็นเหรียญที่ เป็นพระที่น่าเช่าหาบูชามากๆครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์นะครับแล้วก็ พระของหลวงพ่อนะครับที่มีความสวยงามนะฮะ เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยครับผมนะกับเหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่งวันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับการศึกษาเหรียญของหลวงพ่อผางนะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยครับว่ารุ่น ปีพ.ศ. 2515 นะครับที่ออกวัดศรีสารเริงครับมีพิธีและมีหลักฐานปรากฏชัดเจนนะครับกับการจัดสร้างนะครับ ซึ่งในสมัยนี้นะครับก็ยังสามารถเก็บได้อยู่นะครับแต่ว่าในราคาที่เป็นหลักร้อยไปปลายนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้นะครับนี่ฮะ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะยึด ปีพ.ศ. 2512 นะครับหรือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าในวันที่ 23 พย. พ.ศ. 2512 หรือพฤศจิกายนนั่นเอง เหรียญรุ่นนี้นะครับดูการสังเกตนะครับก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัว2นะฮะเลข2เลข2จะต้องหางยาวนะครับผมนะเลข2นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ แล้วก็จะดูความคมชัดของเหรียญนะครับแล้วก็มีความสวยงามซึ่งเหรียญนี้ก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการปั๊มนะครับจะเห็นได้ว่ามีการปั๊ม2ขยักนะครับ นี่ฮะมีการปั๊ม2ขยักนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับมีความสวยงามมากๆครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากๆครับผมนะ ถ้าเราจะดูเหรียญแท้นะครับเราดูที่รมดำได้นะครับรมดำเก่ารมดำใหม่นะครับสามารถดูได้นะครับ แล้วก็มาดูลักษณะของการตอกหูเหรียญนะนี่ฮะขออนุญาตนะครับนี่ครับลักษณะการตอกหูเหรียญนะ หูเหรียญเนี่ยของปี 2515 นะครับก็จะประมาณนี้ฮะมีการปิ้นของเหรียญมีการปิ้นของหูเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีเอกลักษณ์มากๆครับผมนะ
โอเคครับ เรามาดูขอบของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ ขอบเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่ามีการ แตกของเนื้อนะครับผมนะ ซึ่งตอนปั๊มเหรียญนะครับ ก็จะมี รอยการปั๊มอย่างชัดเจนนะครับ ในปีพ.ศ. 2515 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ศึกษานะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ เผื่อเจอ นะครับ เราสามารถเป็นภูมิของเราได้นะครับ ในการเก็บสะสมหรือเก็บเช่าหาบูชานะครับ พระในปีพ.ศ. 2015 นะครับ มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ก็วันนี้เลยนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมและก็มาแนะนำเหรียญของหลวงพ่อผางอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่แพ้เหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ในปีพ.ศ. 2512 แต่เหรียญที่ผมนำมาเนี่ยเป็นปี 2515 นะครับ ออกวัดศรีสะละเลิงนะครับ หน้าเอียงนะครับผมนะ ก็ มีความสวยงามครับ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครมีเหรียญหรือประสบการณ์เหรียญรุ่นของหลวงพ่อผางนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ